คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ โดยที่เขาพูดมาเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้พูด ด้วยซ้ำว่าเราล้มล้างการปกครอง แต่พูดว่า อาจจะ นำไปสู่การล้มล้างการปกครอง ซึ่ง ดังที่เรายืนยันไปนะคะทั้งในแถลงการณ์และในการพูดทุกๆครั้งต่อทั้งประชาชนและสื่อมวลชนเอง ว่าข้อเรียกร้องในการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นั้นก็แค่เพื่อการปฏิรูป ปฏิรูปคือปฏิรูปค่ะไม่ใช่ปฏิวัติเช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะมีข้อกล่าวหาเพิ่มเติม มันก็คือเครื่องมือทางการเมืองของเขา ที่เขาจะใช้ แต่เขามาใช้กับเราเนี่ยเขาจะบอกว่าเราล้มล้างทั้งที่เราไม่ได้ล้มล้างเนี่ย มันก็ต้องให้ความจริงมันสู้กันไปใช่ไหมคะ ซึ่งเรายืนยันในทุกครั้งอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ แล้วในการที่จะใช้สมมุติจะใช้113เนี่ย กับพวกเราได้การดำเนินคดีเนี่ยมันต้องมีการใช้กำลังประทุษร้ายก่อนมันถึงจะเข้าข่าย113นะคะแต่ว่าการชุมนุมของเราเนี่ยในทุกๆครั้งเนี่ยเราก็เป็นการชุมนุมโดยสงบ สันติเหมือนเดิมนะคะเช่นนั้นเนี่ยมันถามว่ามีความกังวลใจไหม ก็ต้องตอบตรงๆว่ากังวลอยู่บ้างเพราะ เราไม่รู้เลยว่ารัฐนี้เนี่ย จะ ใช้เครื่องมือใดกับประชาชนได้อีกหรือจะมีอะไร มาทำร้ายประชาชนได้อีก นั่นก็เป็นข้อกังวลหนึ่งแต่เราไม่ได้กังวลว่า เมื่อถูกข้อหานั้นแล้วมันจะเป็นอะไรเพราะว่าเราก็ยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าเราปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้าง เรามองว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญตัวนี้เนี่ย มันเป็นคำสั่งที่ขัดต่อกฎหมายเสียเอง นะคะด้วยหนึ่งว่า มันเป็นคำสั่งที่เกินอำนาจ ของศาลรัฐธรรมนูญไป นะคะสองคือ ในข้อเรียกร้องเหล่านี้เนี่ยในคำสั่งวินิจฉัยเนี่ย มันเป็นตรรกะ ที่เสมือนว่าพยายามสร้าง ประวัติศาสตร์ให้เปลี่ยนไปจากเดิมจากระบอบประชาธิปไตยพยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่เป็นให้มันกลายเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์เช่นนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่าคำสั่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ควร จะถูกมองว่าเป็นคำสั่งที่ชอบธรรมหรือชอบด้วยกฎหมาย นะคะเราจึงยืนยันว่าคำสั่งนี้เราไม่อาจยอมรับได้ แปลว่าเราจะไม่ทำตาม นะคะ ซึ่งและเราก็ต้องขอยืนยันอีกครั้งด้วยว่า คือตอนนี้มันอาจจะมีคำถาม นะคะว่าพอศาลรัฐธรรมนูญออกมาวินิจฉัยอย่างนี้แล้วเนี่ย เส้นทางการปฏิรูปมันปิดแล้วหรือไม่ คือตอนนี้เขาพยายามปิดโดยใช้อันนี้ใช่ไหมคะ คนอาจจะมองว่ามันปิดแล้วจะไปได้ยังไง มันอาจจะมีสองทางหรือเปล่า ไม่อยู่เฉยๆก็ปฏิวัติไปแต่ไม่ค่ะ เราคิดว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถึงมันจะยากแค่ไหน หรือเขาจะปิดทางมากขึ้นเท่าไหร่ แต่เราเชื่อว่าประชาชนและก็พวกเราเนี่ย จะยังสามารถผลักประตูนี้ออกไปให้มันเปิดอีกครั้งหนึ่งได้ คือการประกันตัวประชาชนเนี่ย จริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของสสอยู่แล้วนะคะ เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ซึ่งเรามองว่ามันเป็นเกม มันเป็นเกมต่อเนื่องที่เขาวางแผนมานานแล้วด้วยนะคะ คือการที่ หนึ่งออกคำวินิจฉัยออกมา ให้การปฏิรูปเนี้ย ให้การเคลื่อนไหวปฏิรูปเป็นการล้มล้าง เขาจะได้ไปยุบพรรคต่อนะคะ ไปยุบพรรคก้าวไกล ยุบอนาคตใหม่ไปรอบหนึ่งแล้ว ยุบก้าวไกลต่อ ซึ่งเราก็ไม่อาจคาดการณ์ได้นะคะ ว่าในอนาคตเนี่ย ทางฝั่งของคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเราเนี่ย จะมีการดำเนินการยังไงต่อไป หรือใช้อำนาจตรงส่วนไหนเพิ่มเติม เพื่อมาสกัดกั้นไม่ให้การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยเกิดขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เราก็อยากจะส่งสารไปถึงคนเหล่านั้นด้วยเหมือนกัน คือสิ่งที่เรามองเห็นนั้น เราไม่เห็นอะไรจากตัวคุณพวกคุณเลย นอกจากความเห็นแก่ตัวนะคะ เรามองว่าคนอย่างพวกคุณเนี่ย คนที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ มากดขี่ประชาชนด้วยกันเอง แจ้งความดำเนินคดีกับประชาชนด้วยกันเอง การจับขัง การฟ้องร้องนะคะ แต่ละอย่าง ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยออกมา มีข้อหนึ่งที่บอกว่าเราไม่รับฟังความเห็นต่าง ไม่จริง ฝั่งเราเนี่ย เรารับฟังทุกคนตลอดเวลาอยู่แล้ว และเราไม่เคยที่จะพยายามไปกีดกั้นใครที่จะเห็นว่าในม็อบไหนๆ ถ้ามีคนที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ถามว่าเราไปตีเขาไหม เราไปตีหัวเขาเหมือนที่เขาทำเราไหม ก็คงไม่ เราจะไปพยายามกันให้เขาออกจากที่ชุมนุมเราไหม ก็คงไม่ ถ้าคุณจะอยู่ก็ให้อยู่ไป คุณฟังเราด้วยก็ดี เราก็อยากจะสร้างสังคมที่มันมีบรรยากาศแห่งการรับฟัง ใช่ไหมคะ มันมีบรรยากาศแห่งการแลกเปลี่ยนกัน ถกเถียงกัน สู้กันด้วยเหตุผล สู้กันด้วยความคิด แต่อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้เราสู้ด้วยความคิด แต่สิ่งที่เขาใช้สู้กลับมาคืออำนาจและเครื่องมือของพวกเขา จึงอยากจะบอกไปถึงพวกเขาว่ามันเป็นความในใจของคนคนหนึ่งอะนะคะว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นอันใด ที่คุณจะต้อง ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่คุณจะต้องยึดถือในอำนาจนั้นตลอดไปสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเดียวกัน เราก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมคะ เราก็ อยู่บนประเทศเดียวกันเนี่ยแหละ และใช้ทรัพยากรร่วมกัน เช่นนั้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้เชียวหรือ ที่เราจะสามารถพูดคุยกัน ที่เราจะสามารถรับฟังกัน หาทางออกร่วมกัน หนูคิดว่ามันเป็นไปได้ แค่ มันต้องเริ่มขึ้นมาก่อน นะคะ เราก็หวังว่า สักวันหนึ่งเนี่ย พวกคุณจะรับฟังเราบ้าง สักวันหนึ่งเนี่ย ข้อเรียกร้องของเราคุณจะยอมรับมันบ้าง หรือสักวันหนึ่งเนี่ย ข้อเรียกร้องต่างๆของเรามันจะสำเร็จได้บ้าง เราไม่ได้ขออะไรมากมายไปกว่าประชาธิปไตย นะคะ เราไม่ได้ขออะไรไปมากมายกว่าสังคมที่ มัน friendly กับทุกคนนะคะ เราไม่ได้ขออะไรไปมากกว่าการที่อยากจะให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นเพียงเท่านั้นเอง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ